โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
ฮะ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  ฮะเฮ้เฮ้เฮ้
พอแล้วโอ้โหมันใช่ไหมรายการนี้
โอ้มันมากเลยอ่ะ
สวัสดีครับนี่คือรายการบ่ายซ่า
สวัสดีครับ ฮาเฮ ครับผม
ครับก็พบกับผมเป็นประจำนะฮะเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะฮะ
ครับ
บ่ายแก่ๆอย่างงี้มาหาเพื่อสุขภาพกับเจนี่ฟู้ดนะครับ
ครับส่วนผมครับเหน่งเชิญยิ้มครับสวัสดีครับวันนี้รับเชิญ
ครับ รับเชิญ
ครับผม
ก็เปลี่ยนกันมาเรื่อยตลกจะรวมอยู่ที่นี่
ครับเปลี่ยนสลับกลับไป
ครับรับชมได้3ช่องทางนะของเรา
โอ้ยรู้แล้วรับชมได้3ช่องทาง
ใช่ช่องอะไรมั่ง
ที่ไหนอ่ะช่องอะไร
จะอ้าวโถนึกว่ารู้
ผมเพิ่งมา
พอใจชาแนล
อ่ะถูกต้อง
เบาใจทีวีเพลินโอ้เพลินไม่มีแล้วเหลือแต่เพลินพรมแดนแล้ว
นี่
ถ้า www.pojaichannel.com นะครับ
ครับผม
แล้วสนใจเจนี่ฟู้ดสั่งช่วงเวลานี้นะฮะทีมงานหยองลูกหยีจะไปส่งถึงบ้านหรือว่าเบอร์ส่วนตัวพี่หยอง 0800224545 นะฮะสั่งได้เลยของแท้แน่นอนอยู่ในช่องพอใจชาแนลนะฮะไม่มีของปลอมนะครับ
ครับผม
รายการของเราฮาไว้ก่อนช่วงแรกแก๊กซ่าฮาเฮ
ช่วงแรก อาเฮ นี่ผมก็มี
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
วันนี้ผมมีแก๊กมาฝาก
มีแก๊กมาฝากด้วยฮาหรือเปล่า
โอ้ยหาแน่นอน
เกี่ยวกับอะไรเนี่ย
เกี่ยวกับรัฐมนตรีครับ
โอ้โหรัฐมนตรีนะครับ
อ่ะฮะ
รัฐมนตรีเต้าหู้ยี้หรือเปล่า
เอาไม่ใช่
โอ้นี่เต้าหู้สด
ต้องพูดสดเลย
รัฐมนตรีเนี่ยเดี๋ยวนี้การเมืองก็ใช้ตัวย่อเยอะนะฮะ
ถูกต้องครับ
อย่างรัฐมนตรีตัวย่อเขาเป็นไง
รมต.
รมต.ย่อมาจาก
รัฐมนตรี
และสข
สขส่งไข่
ครับ และสก
ส่งไก่
ใช่แล้วสจนะฮะ
สายโจร
ครับ ผมว่ามันจะเลิกกันใหญ่ไปดูแก๊กดีกว่าครับ
ฮะ ครับผม
พูดถึงเรื่องรัฐมนตรีมันมีเรื่องเล่า
ครับ
มีรัฐมนตรี3คนเขาไปสัมมนา
สัมมนา
คือไปสัญจรน่ะสัญจรกลับมาแล้วก็นั่ง เครื่องกลับพร้อมกัน3คน
เครื่องสูบน้ำ
ก็มีด้วย
ผมว่า
รัฐมนตรีคนแรก เขาก็ควักแบงค์พันออกมา แล้วก็โยนลงไป แล้วก็บอกว่า รู้ไหม โยนลงไป 1,000 บาทเนี่ย จะต้องมีคนดีใจ1คน
โอ้ที่เก็บแบงค์พันได้
เก็บแบงค์พันได้ คนที่สองเขาก็ รัฐมนตรีคนที่สองเขาก็ควักแบงค์500ออกมา2ใบ แล้วก็โปรยลงไป แล้วเขาก็พูดขึ้นมา ผมอยากจะกราบเรียนว่า
เปลี่ยนเสียงด้วย
ถ้ามีใครเก็บได้แบงค์500 2ใบเนี่ยจะต้องมีคนดีใจถึง2คน
ไม่ยอมกันบ้างเถอะ
ไม่ยอม
ไม่ยอมกัน
คนที่สามเขาก็หยิบ แบงค์ร้อยมา10ใบเลย แล้วก็โปรยลงไปเลยแล้วก็พูดว่า อันนี้นะ
ไม่เสียงคุณมาก
ขออนุญาตกราบเรียนว่า ถ้าโปรยลงไปเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องมีคนดีใจถึง10คน
อ๋อแบงค์ร้อย10ใบเนาะ
10ใบก็ต้อง10 คนดิ
เนาะ10 คนเด้
นี่ กัปตัน2คนนั่งคุยกันอยู่ข้างหน้า ฉันว่านะ ถ้าสมมติว่าเรา2คนเนี่ยนะ ถีบไอ้3คนนี่ลงไปนะ จะต้องมีคนดีใจถึง60ล้านคน
60 ล้านคนเลยเหรอ
60 ล้านคนเลย
ไม่ผมชอบเสียงคุณเหลือเกินนะเนี่ย
ทำไม
ไม่คุกก็นรกมีสองอย่าง คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์มาก
ไม่
นี่จะผมถีบคุณไปข้างหลังเนี่ยผมต้องดีใจคนหนึ่งแน่นอน
เนี่ยเป็นไง เป็นไงเป็นเรื่องของรัฐมนตรีมีตังค์ ของผมดีกว่า
มีด้วยกะ
เกี่ยวกับหมอ
เกี่ยวกับหมอ
เกี่ยวกับหมอไปหาหมอบ้างเปล่า
ไปบ่อยเลยพี่
ไปแถวไหนไปหาหมอ
โอ้ซอยนี้ก็มี
ซอยรักษาแพงหรือเปล่า
ไม่แพง
ทำไม
แต่ถ้าสวยๆหน่อยก็ 4,000
4,000 ถ้าไม่สวย
ไม่สวยก็ 1,800
1,800 เวลารักษาเขาทำไง
เขาก็ไล่ไปอาบน้ำในอ่าง
ไอ้นั่นมันหมอนวดนะครับ
คนละหมอ
คนละหมอนี่ไปดูหมอของผมนี่
อ่า
เฮ้ย
ฮัลโหลตายเครียดครับ
เออ
ฮะ
ไม่ได้เครียด
เอาเลย
มีคนข้างบ้านผมเครียด
ทำไมอ่ะ
ก็มีผัวเมียอยู่คู่หนึ่ง นะ ผัวเขาแปลกใจว่าทำไมเมียเขาเนี่ย จะมีอะไรด้วยแต่ละครั้งไม่ยอมมีกับเขา
โอ้
ตายด้านหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ยสำคัญนะเรื่องนี้
ก็เลยพาเมียเนี่ยไปปรึกษาหมอ
ครับ
ให้หมอรู้ว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่าร่างกายไม่สมบูรณ์อะไรจะได้แก้ไขกันได้
อืมอืม
คนเราอยู่ด้วยกันต้องมันมีอะไรกันบ้าง
ใช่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 
ก็พาเมียไปปรึกษาหมอ ทีนี้พอปรึกษาหมอเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยหมอขออนุญาตบอกว่าขอคุยส่วนตัวกับคนไข้ก่อนนะครับ
โอ้
แฟนก็ออกไปรอข้างนอก
ครับ
ก็คุยกับหมอเลยหมอคุณเป็นอะไรครับไหนลองเล่าให้ผมฟังเลยครับเพราะอะไรถึงไม่ยอมมีอะไรกับสามีเลย
อืม เออ
ผู้หญิงก็พูดเลย
ว่า
ฉันไม่อยากจะมีหรอกค่ะเรื่องของเรื่องฉันน่ะ ฉันไม่มีแรงไม่มีกำลังและฉันเหนื่อยค่ะ
เอ้า
อ้าวเขาถามแล้วคุณเหนื่อยจากอะไรก็ถึงไม่มีแรงไม่มีกำลัง
เออ
เขาเล่าให้หมอฟังเลยฉันไปไหนมาไหนเนี่ยฉันมันจนไม่ค่อยมีสตางค์นะคะคิดดูสิคะฉันจะนั่งแท็กซี่ไปทำงาน ฉันไม่มีค่ารถให้ค่าแท็กซี่แท็กซี่บอกคุณไม่มีค่ารถให้ผมอย่างนั้นคุณจะทำยังไงครับ
ทำไง อืม
คุณก็ต้อง นอนกับผมนะถ้าคุณไม่มีค่ารถให้ผมเนี่ย
โอ้จ่ายเป็นตัวแทน
จ่ายเป็นตัวแทน ตกลงเลยถ้าฉันก็ยอมค่ะ
อืม
ก็ต้องนอนกับแท็กซี่
โอ้
ไปถึงที่ทำงานสาย
เอ้า
ผู้จัดการเรียกมาเลยผมจะไล่คุณออกเพราะคุณมาทำงานสาย
อืม
อย่าไล่ฉันเลยครับผู้จัดการฉันกำลังตกงานอยู่งานก็ไม่เคยมีหายากด้วยผ
อืม
ู้จัดการบอกว่าไงรู้ไหม
เนี่ย
ถ้าไม่อยากให้ผมไล่คุณออกแล้วก็คุณน่ะต้องมีอะไรกับผม
จริงสิ
ผู้หญิงก็ยอมอีก
โอ้
ทำไงได้ล่ะกลับไปถึงบ้าน
อืม
นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้าบ้าน
ครับ
ไกลมากลึกมาก
อืม
ก็นั่งไปปุ๊บไม่มีเงินให้ครับให้มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ทำไมฮะ
มอเตอร์ไซค์จ้างพูดเลยถ้าคุณไม่มีเงินให้ผมนะครับคุณต้องมีอะไรกับผม
โอ้
ก็ต้องยอม
ต้องยอมต้องยอม
มีอะไรกับมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปเป็นอย่างนี้ทุกวัน
ครับ โอ้โหตายแล้วน่าสงสาร
นั่งแท็กซี่ไปสายสายเสร็จกลับมามอเตอร์ไซค์เจอมอเตอร์ไซค์อีก
ไม่รู้ตั้งใจสายป่ะไม่รู้
จนไม่มีกำลังจะทำอะไรแล้วกับสามี
เออ ครับ
หมอเลยบอกว่าคุณครับรู้ไหมครับคุณมีอะไรกับคนอื่นเงี้ยถ้าสามีคุณรู้เข้าเนี่ยคุณจะลำบาก
อืม เออนั่นเลยดิ
ผู้หญิงเลยบอกเลยคุณหมอคะอย่าบอกสามีดิฉันนะคะฉันขอร้องแล้วค่ะฉันไม่อยากจะเลิกกับสามีฉัน
ว่า หมอว่า หมอว่าไง
หมอเลยบอกเลยว่าถ้าไม่อยากให้สามีคุณรู้อ่ะคุณต้องมีอะไรกับผม
หมอด้วยเหรอ
หมอเลยจัดไป2 ดอก
สองดอกเหรอนี่เมียคุณก็มาหาผมบ่อยนะผมไม่อยากจะบอกอะไรคุณนะเนี่ย
เฮ้ย มาทำไมอ่ะ
ก็เนี่ยมาคุยเรื่องนี้เหมือนกัน เออเนี่ยเขาไม่กลับไปบอกคุณใช่ไหมเขาก็ไม่เคยมาหาผมก็ไม่เคยให้ตังค์ผมเหมือนกัน
ไม่ได้บอก
ผมก็บอกอย่างเงี้ยถ้าไม่มีตังค์อะไรให้ผมนะก็ผมก็จ่ายไปสองดอกวันนั้นนะ
โอ้แต่ โอ้
เป็นไง
บอกแล้วหมอจริง
มันนั่นหมอมันโป่งตายไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เอาละครับหากันพอแล้วช่วงนี้พักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่ช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮาเฮ
ฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเล
พอแล้วโอ้ไม่ใช่อีสานลำซิ่ง
กำลังเพลิน
เอาละครับกลับมาสู่ช่วงแจกซ่าฮาเฮ
ฮาเฮ
นะครับก็ซ้ำย้ำเตือนกันเป็นประจำนะฮะท่านใดโทรมาเล่นเกมกับเราแล้วได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้ขอสงวนสิทธิ์เป็นอาทิตย์หน้านะครับ
ครับ ครับผม
อย่าปลอมชื่อปลอมเสียงนะฮะขอให้อยู่หน้าทีวีจริงๆถ้าอยู่นอกเราตัดสิทธิ์ทันทีนะครับ
ครับผม
อ่ะหนึ่งท่านต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวรับชมกติกาและของรางวัลกันก่อนเลยนะครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 10 แผ่นป้าย ภายใน 10 แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ 5 กล่อง กล่องเล็กอีก 5 กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง 3 แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ 1 แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก 2 แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง 5 ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่อง มูลค่า 450 บาท เสื้อจากสโมสรเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม FC เงินสด 1,000 บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า 2,200 บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818-9
รู้กฎกติกาไปที่เรียบร้อย
โทรเข้ามาได้เลย 026922818 ถึง 9 นะครับ
ครับผม
ถ้าสนใจเจนี่ฟู้ดก็โทรช่วงเวลานี้นะฮะทีมงานหยองลูกหยีส่งถึงบ้านเลยนะฮะหรือเบอร์พี่หยองก็ 0800224545 นะครับ
ครับผม
มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเน่งถามเลยชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อมงคลครับ
มงคลจากจังหวัดอะไรฮะ
ครับ
โคราชครับผม
โอ
โคราชอีก้แล้วคนโคราชนี่โทรติดบ่อยแต่เนาะโทรบ้านฉันนี่เนาะ
ไม่ ไม่ทราบว่ารับชมช่องไหนอยู่ครับ
พอใจครับ
พอใจ
พอใจ
อยู่หน้าทีวีหรือเปล่า
อยู่ครับผม
อยู่ครับผมวันนี้คุณเน่งใส่เสื้อสีอะไรฮะคุณเน่ง
สีดำลายขาวๆนะครับ
โอเค ให้เล่นเลยนะฮะเปิดให้ป้ายหนึ่งนะครับ
ปั๊บ
ป้ายแรกเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กนะฮะป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่นะครับ
เปิด แวบ
ครับโอ้ย
เป็นกล่องใหญ่น้องเน่งถามเลยป้ายต่อไป
เล็กหรือใหญ่ครับ
ใหญ่ครับผม
ใหญ่นะครับใหญ่นะครับโอ
โอ้โห้
ย
แล้วห้าสายแรกรู้สึกว่าจะราบลื่นโชคดีนะฮะแล้วแต่ดวงจริงๆนะครับ
สุดยอด ครับ
เอาละครับของรางวัลเราเจนี่ฟู้ด 1 ถึง 5 ป้ายไหนครับ
เบอร์5ครับ
เบอร์5 น้องเน่งเปิดเบอร์5
เบอร์ห้า เบอร์ห้า
โอ้โห
โอ้โห
เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กมูลค่า 2,200 บาทนะครับดีใจด้วยนะคร
รับัไปเลยครับ
บ โอ้รับไปเลยนะฮะเราเปลี่ยนป้ายเลยนะครับ
อ่า ได้เลยได้เลย
รายการของเรากติกาง่ายๆนะฮะทายถูก2ป้ายเปิดป้ายรางวัลทันทีนะครับ
ครับผม
เอาป้ายตั้งไว้ตรงนี้เอาตั้งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเปิดแล้ว
เขาเปิดไปแล้ว
โอเค นะฮะเดี๋ยวรอสักนิดหนึ่งนะครับเอาละครับสวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ บัวชมพูค่ะ
บัวชมพูจากอุดรใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่แล้วรับชมทางเน็ตหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ใช่แล้ว
โอ้คุณบัวชมพูได้เคยได้ของรางวัลบ้างไหมฮะ
โอ้ยเป็นเดือนแล้วค่ะ มันไม่ได้
มันไม่ได้มื้อนี้ต้องได้เด้อปีใหม่คอยใส่เจ้าได้เด้อ
ค่ะ
เล่นเลยเล่นเลยคอยพ่อถามยังหลายแล้วอ่ะป้ายแรกเปิดแล้วนะครับเอาละครับ เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กฮะป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะพี่บัวชมพู
ของใหญ่นะครับ ปั๊บ
โอ้ย
โอ้โห
บ่ได้อีกแล้วเจ้าเนาะคอยรีบโตหลายเด้อมืออื่นโทรมาใหม่เนาะ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
โอ
มันแล้วแต่ดวงจริงๆนะฮะป้ายของเรามี10ป้ายเราจะคะเข้ากันไปนะครับ
้ สุดยอด ครับ
เปิดถูกก็ได้ของรางวัลทันทีสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
คุณนิพาพรค่ะ
นิพาพรจากจังหวัดไหนครับ
นครศรีธรรมราชค่ะ
อืม
นครศรีธรรมราชนะรับชมทางช่องอะไรครับ
เบาใจทีวีค่ะ
เบาใจทีวีนะชัดเจนดีนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมใส่เสื้อสีอะไรครับ
สีขาวกางเกงยีนค่ะ
อ้าว
โอเค
เป๊ะเป๊ะ
คุณนิพาพรนครศรีธรรมราชเอาละครับ ป้ายแรกเจนิฟูดกล่องใหญ่ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะครับปั๊บ
กล่องใหญ่นะ อ๋อ
โอ้ยมีลุ้นมีลุ้น
เหลือป้ายสุดท้ายน้องเน่งแล้วถามแบบอาจารย์ยิ่งศักดิ์
แหมคุณผู้ชมอยากกระทาบเหลือเกินว่าเจนี่ฟูดเนี่ยกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ครับคุณผู้ชม
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กโอเคเลยเชียว
กล่องเล็กโอ้โห
เอ๊
เอาละครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาแจกอีกแล้ว
แหมสุดยอดเลยเชียว
เอาละครับเก่งมากเลยอ่ะป้ายรางวัลเราเจนิฟูด1 ถึง 4ป้ายไหนครับ
เบอร์3ค่ะ
เบอร์ 3เบอร์3
เบอร์3นะครับ ปั๊บ
โอ้โห
โอ้รับเสื้อไป
เป็นเสื้อที่ระลึกนะฮะจากเจนิฟูดสมุทรสงครามนะครับหรือปลาทูขนองของเรานะครับ
ครับผม อ่าฮะ
นี่นะฮะฝากเบอร์ไว้กับทีมงานภายใน1อาทิตย์เราจัดส่งให้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
สายต่อไปเอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
เพนโพยมค่ะ
ชื่ออะไรนะ
เพนโพยม
เพนโพยม
ค่ะ
อ๋อ
จากจังหวัดอะไรครับ
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นบ่บอกอีสานได้บ่
ครับ
ได้จ้า
โอ
เออ้
ยนอคนอีสานบ้านเฮานอรับชมทั้งช่องไหนล่ะ
เนี่ยก็จ้ะ
รับชมทั้งช่องไหน
เบาใจ
เบาใจอยู่หน้าโทรทัศน์ป่ะตอนนี้
อ๋อ
จ้า
อยู่หน้าโทรทัศน์เนาะนี่น้องเน่งใส่เสื้อสีหยังกันมือนี่
ลายสีขาวดำ
ลายเนาะ
แมนแมนครับแมน
ลายเปิดเลย ป้ายแรกนะครับเอาละครับ เจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะ
กล่องเล็กนะครับเปิดดูกันเลยโอ้โห
กล่องเล็กกล่องเล็ก เป็นกล่องใหญ่นะครับไม่ได้จริงๆนะฮะวางสายเลยพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับ
โทรก็มาได้เรื่อยๆนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับเนี่ย
สาสิธรค่ะ
สศิธรนี่จากจังหวัดอะไรครับ
สสิธร
โคราชค่ะ
โคราชอีกแล้วนะฮะคนบ้านผมนี่โทรติดง่ายมากเลยนะครับ
คนโคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกัน
รับชมทางช่องอะไร
พอใจค่ะ
ครับผม
พอใจอยู่หน้าทีวีหรือเปล่า
อยู่ค่ะ
อยู่หน้าทีวีนะคุณเน่งใส่เกงสีอะไรฮะ
สีดำค่ะ
สีดำนะโอเคนะสีดำถูกว่าทำไปอ่างไหนบอกใช่ไหม
โอ้ยแหลมเลยถูกต้องครับ
<laughs> โอเคป้ายแรกเปิดเลยนะครับ เป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่นะฮะป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กและเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
เป็นโพสต์กล่องใหญ่
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะครับ
กล่องเล็กนะศศิธร
ไป
โอ้โห เหลือป้ายสุดท้ายถามแบบไปอ่าง
กล่องใหญ่ค่ะ
ใจ อ๋อกล่องใหญ่นะครับ เปิดเลยแล้วกังเน
โอ้โห่ ถูกด้วยนะครับเอาละครับ
เอาละเอาละเอาละออก
ป้ายรางวัลเราเจนี่ฟูด1เจนี่ฟูด2เจนี่ฟูด4ป้ายไหนครับ
เบอร์2ค่ะ
เบอร์ 2ผมเปิดให้รางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นเบอร์2แป๊บโอ้โห
เบอร์2นะครับ เย้
เงินสด 1,000 บาทนะครับดีใจด้วยนะครับ
ครับ รอรับได้เลย
โอ้โห เอาละช่วงนี้พักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่ช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮาเฮช่วงที่2ครับ
วู้
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
โอ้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 กำลังใจ เฮ้ Sexy lady โอ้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 ปากกำน้ำตา
พอแล้ว
โอ้ย
มันเนี่ย
ไม่จบเพลงสักที
เอาละครับกลับมาสู่ช่วงที่2ช่วงแจกซ่าฮาเฮ
เฮ้
มาเร็วเคมเร็วสายแรกมาเลยเราก็รับกันเลยนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
นงรักค่ะ
นงรักนี่จากลพบุรีใช่ไหม
อยุธยาค่ะ
ใช่เปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
จากไหนครับ
อยุธยาค่ะ
อยุธยานึกว่านงรัก
อยุธยา
ค่ะ
ลพบุรี
ครับ
รับชมทางช่องอะไรครับ
ช่องพอใจค่ะ
พอใจนะอยู่หน้าทีวีไหมพี่นงรัก
อยู่ค่ะ
อยู่หน้าทีวีดูทุกวันหรือเปล่าครับ
ดูทุกวันค่ะ
ชอบรายการเราไหม
ชอบค่ะ
ชอบทุกช่วงนะอย่าชอบช่วงหลังวันอย่างเดียวนะ
ก็ดื่มเจนี่ฟู้ดอยู่เลยค่ะ
โอ
โอ้ดื่มเจนี่ฟู้ดด้วยโอ้โห
้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ดีมากนะฮะบำบัดโรคร้ายด้วยนะครับ
ครับผม
จ้า
ผมไม่ถามแล้วว่าใส่เสื้ออะไรผมว่าดูจริงอย่างเงี้ย ป้ายแรกเปิดเลยนะครับ
ค่ะ
ครับนี่ เป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะ
กล่องเล็กนะครับ
ค่ะ
ปั๊บโอ
โอ้ ย
้
เป็นกล่องใหญ่ครับพี่นงรักนะไม่ได้จริงๆนะครับวางสายสนิทพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับผม
นี่แฟนคลับรายการเราด้วยดื่มเจนี่ฟู้ดด้วยนะฮะเจนี่ฟู้ดนี่บำบัดโรคร้ายได้หลายโรคนะฮะ
ครับผม
รักษาสุขภาพอยากให้สุขภาพดีหันมาดื่มเจนี่ฟู้ดนะครับเรารับประกันได้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ฟ้าค่ะ
คุณฟ้าจังหวัดตากหรือจันทร์
ค่ะ
ชื่อจริงนะ
อะไรนะคะ
ขอชื่อจริง
ชื่อจริง
กฎชวันค่ะ
กฎชวันจังหวัดอะไรฮะ
จังหวัดตากค่ะ
จังหวัดตากหายไม่นานนะคุณฟ้านะ
คิดถึงไง
โทรไม่ติด
โทรไม่ติดเลยนะ
<laughs>
ค่ะ
โอเค
โท
รับชมทางช่อง
รยากมาก
โทรยากคนมันโทรเยอะ
ครับผม
รับชมทางช่องอะไรครับ
ค่ะ พอใจค่ะ
พอใจชาแนลอยู่หน้าทีวีหรือเปล่า
พอใจ
อยู่ค่ะ
วันนี้พี่ใส่เสื้อสีอะไร
เสื้อสีขาว
สีขาวไม่ใช่สีน้ำตาล
เฮ้ยสีขาว
สีน้ำตาลทราย
อ๋อสีขาวถูกแล้วครับ
โอเคแล้วโอเค เดี๋ยวก็ด่า ป้ายแรกนะครับ
เป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
ป้ายต่อไปถามแบบอ่างเลย
ป้ายต่อไปเจในฟูกล่องใหญ่หรือกล่องเล็กครับ
กล่องอะไรแล้วบอกสิ
กล่องอะไร
ใหญ่
กล่องใหญ่โอ้
อ๋อปรึกษากันไงกล่องใหญ่นะครับ
กล่องใหญ่เอาละครับ
ปั๊บโอ้
เหลืออีกป้ายหนึ่งถามกันเลย
เจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หรือกล่องเล็กครับ
เอาเป็นกล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะครับ
กล่องเล็กกล่องเล็กเล็กไหมโอ้โห
อ๊บโอ้โห
เอาละครับป้ายรางวัลเราเหลือ2ป้ายนะฮะผมทายได้เลยว่าเป็นนายพลคนขอนแก่นกับกาแฟนาโนคอฟฟี่นะครับ
เก่งครับ ครับ อ่าฮะ
ป้ายไหนครับ
1 หรือ 4ครับ
เอาหมายเลข4ค่ะ
หมายเลข4นะครับ
ครับผม
โอเคนะฮะหมายเลข4ขอให้โชคดีเจอนายพลโอ้ย
โอ้
เป็นกาแฟ nano coffee ปรุงสำเร็จมูลค่า450 บาทนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากฝากเบอร์ไว้กับทีมงาน1อาทิตย์จัดส่งให้นะครับ
ครับ
เปลี่ยนป้ายน้องเน่งเปลี่ยนป้ายเลยนะครับ
ครับผม
เอาละสายต่อไปตั้งสติให้ดีทายให้ถูกนะครับของรางวัลไม่มีอะไรแล้วนอกจากนายพลคนขอนแก่นพร้อมเงินสด
ครับ
2,000 บาทนะครับ มาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ เบาทีวีด้วยนะ เบาเสียงทีวีด้วยนะ ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
อ๋อไม่ชัดเลยฮะสัญญาณนะฮะสัญญาณหายนะฮะ
สัญญาณไม่ดีนะครับ
สัญญาณหายนะฮะสายหลุดหรือเปล่า
โทรมาใหม่ครับไม่เป็นไร
โทรมาใหม่นะฮะโทรมากรุณาหาสัญญาณหาที่สัญญาณดีๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็เติมเงินด้วยนะฮะไม่ใช่ยิงมาแล้วเราโทรกลับนะครับ
<laughs>
เพราะเราแจกของรางวัลนะครับ
ครับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมรายการเราวันนี้มีแต่สุภาพสตรีเมื่อวานมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลย
โอ้วันนี้สุภาพสตรีล้วนๆ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณอะไรครับ
ชื่อรัชนกค่ะ จากอุทัยธานี
โอ
รัชนก้จากจังหวัดอุทัยธานีรับชมทางช่องอะไรครับ
ช่องพอใจค่ะ
ครับ
พอใจนะอยู่หน้าทีวีหรือเปล่า
อยู่ค่ะ
รับชมรายการเป็นประจำทุกวันใช่ไหมฮะ
ทุกวันเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามรายการของเราเอาละมาเล่นเกมกันเลยนะครับ
อืม ครับผม
ป้ายแรกนะเปิดให้เลยนะครับ ป้ายแรกนะครับเอาละ เป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะคุณรัชนกกล่องใหญ่โอ้โห
เล็กนะครับ ปั๊บ โอ้
เป็นกล่องใหญ่นะฮะไม่ได้จริงๆพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับวางสายสนิทด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับผม
เอาละครับโทรเข้ามาได้เลยนะฮะ 026922818 ถึง 9 นะฮะสายสุดท้ายหรือเปล่าน่าจะได้นะอีกหนึ่งสายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
วัชิดาค่ะ
วธิดา
ค่ะ
จากจังหวัดอะไรคะ
อยุธยาค่ะ
อยุธยานะวธิดารับชมทางช่องอะไรครับ
อืม
พอใจค่ะ
อยู่หน้าทีวีหรือเปล่า
อยู่ค่ะ
อย่าไปบังนะคนข้างๆก็ดูไม่เห็นถ้าอยู่หน้าทีวี
<laughs>
วันนี้พี่ใส่เสื้อสีอะไร
สีขาวค่ะ
สีขาวนะโอเคเสียงมันเคี้ยวอะไรอยู่ด้วย
โอเค
เปิดให้ดูเลยนะครับป้ายแรก ครับ
ปั๊บ
เป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
ของเล็กนะครับดูกันเลย
กล่องเล็กนะกล่องเล็กกล่องเล็กไม่เล็กเอาละ
โอ้
ป้ายสุดท้ายฮะถ้าป้ายนี้ถูกนายพลรอแจก 2,000 บาท
ครับผม
เจนิฟูดกล่องเล็กและเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะตั้งสติก่อนสตาร์ทใหญ่ไหมโอ้โห
ใหญ่นะครับ เฮ้ย โอ้
เป็นกล่องเล็กนะครับไม่ได้จริงๆนะฮะ
ย เสียดายมากเลย
แล้วแต่ดวงนี่นายพลออกมาเลยเวลาหมดแล้ว
นี่
โอ้โห
อยู่แผ่นแรกนี่เอง
ยังหล่อสง่าเหมือนเดิมนะนายพลของเรา
ครับผม
วันนี้เวลาหมดเวลาขอบคุณเจนิฟูดนะฮะผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ
ครับ ครับผม
วันนี้ผมเชษฐ์เชิญยิ้มครับ
ผมเหน่งเชิญยิ้มครับ
เราสองคนต้องลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
강남스타일 강남스타일 강남스타일.